สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับวันนี้ผมก็อยู่ที่บ้านน้องเขาแล้วนะครับเกี่ยวกับทางด้านสามีเสียชีวิตแล้วก็เรามาพูดคุยแล้วก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนไทยที่อยู่ต่างแดนว่านะครับผมถ้าเกิดขึ้นเรื่อง สามีเสียชีวิตนะครับแล้วก็ทางภรรยาเก่าและลูกของเมียเขาเก่าเนี่ยเข้ามานะครับแล้วต้องเริ่มทำไงบ้างอ่ะสวัสดีครับไม่ต้องออกบอกชื่อนะครับอ่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับอ่ะมีปัญหาเรื่องอะไรครับตอนนี้
ตอนนี้มีเรื่องปัญหา
ดังๆนิดนึง
ลูกเมียเก่ากับลูกชายเขา
อืมอืม
มาขอมรดก
อืม
เรื่องเงินกับทุกอย่างเอามาแบ่ง แต่ว่าตอนนี้พอเขามาช่วยเราทุกอย่าง
อืมอืม
เพราะว่าเขาบอกว่าตอนแรกจะแบ่งกัน50-50เพราะว่ามันยังไงมันก็ต้องแบ่งกันอยู่แล้วห้าสิบห้าสิบ
ครับ ครับ ครับ
แต่พอเขาไปเดินเรื่องเสร็จปุ๊บเขามาขอเรา
ฮะ
ของเงินในบัญชีสามีทั้งหมด
อ่าฮะอ่าฮะ
เขาบอกว่าให้เรามาเซ็นมอบให้เขาเพราะว่าเราได้รับเงินจากเงิน pension บริษัทอะไรไปเยอะแล้ว
อืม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 
ทีนี้ เงินที่อยู่ในบัญชีสามีน่ะเขาขอทั้งหมด
ครับ ครับ
เขาบอกว่ามันไม่แฟร์สำหรับเขาที่เขาได้แค่นิดเดียวแล้วเราเพิ่งแต่งงานได้แค่ปีเดียวแล้วเราได้ทุกอย่างเขาว่าอย่างนี้
อืมฮึ อืม อืมคุณมีลูกไหม
เออมีลูกสองคนค่ะแต่เป็นลูกติด
ดีนะเขาเอาลูกมาด้วยแต่นะครับแล้วก็คุณอยู่ที่ประมาณกี่เดือนแล้ว
ค่ะ ตอนนี้7 เดือนค่ะ
7 เดือนแล้วสามีมาเสียชีวิตเพราะอะไรครับ
เออหัวใจวายค่ะ
หัวใจวายแล้วก็ภรรยาเก่าเขามาเข้ามาที่บ้านเลยไหม
เข้ามาบ้านค่ะ
FC ฟังดีๆนะครับผมฟังดีๆจะแชร์ให้ด้วยนะครับผมแล้วเขาว่าไงบ้างครับ
เออเขามาตอนแรกมาก็เขาก็บอกว่าเขาอยากจะช่วยนู่นช่วยนี้เราก็โอเคเราก็เลยให้เขาเข้ามาบ้านพอ
อืม อืมอืมอืม
เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
อืม
เขาบอกว่าจะเอาเอกสารมาให้เราเซ็น
อืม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 
ทีนี้ปกติอะถ้ามีเอกสารมาเซ็นอะเพื่อนบ้านเขาจะเป็นคนมาช่วยดูให้
ครับ อ่าครับผม
ค่ะ ทีนี้วันนั้นอะเพื่อนบ้านไม่อยู่
ครับ
เราก็เลยอยู่คนเดียว
ครับ
ทีนี้พอมาถึงปุ๊บเขาก็แจ้งรายละเอียดเราว่าเนี่ยนะเราต้องเซ็นตรงนู้นนะเซ็นตรงนี้นะอะไรอย่างนี้แล้วก็
อืมอืมอืม
เราก็เลยว่าเออเราไม่มีคนดูให้น่ะเพราะว่าเราอ่านภาษาเยอรมันไม่ออกเขาบอกไม่ต้องดูเซ็นไปเลยเซ็นไปเลยแต่ในใจเราว่ามันเพราะว่าเพื่อนบ้านสั่งไว้ว่าห้ามเซ็น
อืม อืม ครับ อืมอืมอืม ใช่
เพราะว่าเราอ่านไม่ออกด้วย
ใช่
ก็เลยไม่ได้เซ็นให้เขาทีนี้เขาก็เลยมาพูดเรื่อง
ครับ
เงินในบัญชีสามีที่ต้องแบ่งกับลูกเขาห้าสิบห้าสิบ
อืมอืม ครับ ครับ
เขาเลยบอกกับหนูว่าเออหนูน่ะจะได้เงิน pension นะจากบริษัทประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็ได้รับเงินก้อนแล้วก็เงินรายเดือนอีก
อืม อืมอืม ครับ
เธออะได้เยอะแล้ว
อืม
ไอ้เงินในบัญชีสามีอ่ะควรให้ลูกเขา
อืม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 
อย่างเงี้ย ทีนี้หนูก็เลยว่าเอ้า ให้ลูกเขายังไงก็แบ่งกันอยู่แล้วห้าสิบห้าสิบเขาบอกว่าไม่มันไม่แฟร์สำหรับเขาเขาได้แค่นิดเดียว
อืม อืมอืม
เขาได้แค่อย่างเดียวเขาอยากเขาต้องการทั้งหมดเขาว่าอย่างนี้
อืมอืม ครับผม
เราก็เลยว่าเอ้ยเรากดดันนะมาแบบมาเหมือนมาข่มขู่เราเอานะอย่างเงี้ย
อืม ฮะฮะ ฮะ
เราก็เลยว่าเอองั้นฉันขอคิดดูก่อนอย่างนี้ฉันขอปรึกษาคนอื่นก่อนว่ามันจะเป็นยังไงมันจะได้จริงไหมอย่างนั้นอย่างนี้
ครับ ฮะ ครับ ครับ
ก็เลยไม่กล้าเซ็นอะไรให้เขาวันนั้น
อืมอืมอืม
ก็เลย เขาก็ถามแบบถามซอกแซกเราอยากได้ประวัติ เงินเข้าเงินออกที่เมืองไทยอยากดูบัญชีเงินไอการเงินของเราที่เมืองไทยดูซิว่าพ่อเขาโอนไปเท่าไหร่
อืม ครับ อืม
แล้วพ่อเขาน่ะ เออซื้ออะไรให้เธอบ้างอะไรอย่างนี้หนูก็เลยว่า
อืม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 
เออเดี๋ยวฉันดูก่อนว่าฉันจะเอาให้ได้ตอนไหนเพราะฉันก็ไม่มีอยู่ในมือฉันไม่ได้อยู่เมืองไทยว่าอย่างนี้
ครับ อืมอืมอืม
ก็เลยว่าเอองั้นขอปรึกษาเพื่อนก่อนพอเพื่อนบ้านมาเพื่อนบ้านก็ไปบอกเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านก็บอกไม่ได้มันให้ไม่ได้นะประวัติการเงินเราน่ะ
อืม ถูกต้องครับผม
ให้ไม่ได้
ถูกต้องครับ
ถ้าเขามาตอแยเธอบ่อยๆเธอติดต่อทนายหรือว่าคนที่รู้เรื่องเลยว่าอย่างนี้เราก็เลย
ถูกต้องครับอืมอืม
โอเคเราต้องติดต่อแล้วเพราะงั้นเขาก็ตอแยเราไม่เลิก
อืม อืมอืมอืม
ตั้งแต่วันพฤหัสที่แล้ว จนมาถึงวันนี้อ่ะเขาก็ยังส่งข้อความหาเราทุกวันแบบ
ครับ อืมอืม
เอานู่นนะเอานี่นะเอาอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
แล้วก็เหมือนขู่เราทางอ้อมด้วยว่าถ้าเราไม่บอกว่าเงินเข้าเงินออกเท่าไหร่นะตำรวจเขาก็จะจับนะเขาก็จะดำเนินคดีเรานะอย่างงู้นอย่างนี้
เรื่องตำรวจจับคุณไม่ได้ฆ่าคนอื่น
ค่ะ
อ่ะต่อครับ
ทีนี้ หนูก็เลยว่า ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วมันทั้งอาทิตย์แล้วมันทั้งอาทิตย์แล้วมันไม่ไหวแล้วเพราะก็ตอแยเราแล้วลูกสาวก็นั่งอยู่ตลอดเนาะแล้ว
อืม อืม เด็กด้วยนะผมเห็นแล้ว
เขาก็ลูกสาวก็นั่งอยู่ตลอดลูกสาวก็เหมือนจะร้องไห้เนาะเห็นเขามาเถียงกันอยู่ในบ้านเราอย่างนี้นะ
อืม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 
ทีนี้ลูกสาวก็พอเข้าไปลูกสาวก็ร้องไห้ว่าแม่ทำไมเขามาเหมือนมาขู่เราเลยเหรอแม่อะไรอย่างนี้เลยแบบ
อืมอืม
ไม่ไหวแล้วมาปล่อยให้ลูกเราเห็นอย่างนี้
อืมอืม
ไม่ได้แล้วเราต้องหาคนช่วย
ครับผม
ก็เลยได้ติดต่อคุณชัยไป
แล้วคุณ ได้เบอร์โทรจากไหนช่องทางไหน
เออได้จากเฟซค่ะได้จากกลุ่มเพื่อนเพื่อนในเฟซ
อ๋อโอเคครับ
ในกลุ่มในเฟซติดต่อให้
อืมโอเค
ค่ะ
คืออย่างนี้ครับมาตอนนี้ผมได้ตรวจสอบแล้วนะครับก็มีเอกสารต่างๆที่ผมได้รับนะครับอันดับแรกคือผมแนะนำให้บล็อกกับภรรยาเขาเลยไม่ต้องติดต่อเขานะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เราก็มีใบมอบอำนาจเรียบร้อยนะครับ คุณกับคุณก็คือใบมอบอำนาจนี้นะครับผมสามารถดูแลคนได้นะครับคือใบนี้เนาะผมสามารถดูแลคุณได้นะครับที่ผมตรวจสอบของคุณเรียบร้อยหมดแล้วก็มี ที่ได้แน่นอนคุณได้เงิน pension นะครับก็เงินจากทางบริษัทนะครับแล้วก็ผมเห็นอีกคือเงินประกันจากสามีนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สมบัติเพราะว่าสามีคุณมีบ้านไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีมีอะไรอีกไหมหุ้น
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะครับก็คงไม่ได้นะครับก็คงตัวนั้นไม่ได้ก็คงอาจจะได้รถต้องดูด้วยกรรมสิทธิ์เป็นของใครนะครับเพราะคนที่จะบอกว่าคุณได้อะไรบ้างคือกรมมรดกหรือ
ค่ะ
Erbschaftsamt เหรอครับ
ค่ะ
ที่ณอยู่ตอนนี้อยู่สังกาเล่นใช่ไหม
ค่ะ
สังกาเล่นใช่ไหมมันต้องเข้าจุดนั้นนะครับเพราะอธิบายฟังก่อนว่าประมาณนี้ที่คุณจะได้นะครับส่วนคุณอยู่ที่นี่กี่ปีนะ
ได้7 เดือนค่ะ
7 เดือนนะครับก็ไอตัวนี้เห็นผมเห็นมีคุณมีสามีคุณมีประกันชีวิตนะครับก็
ค่ะ
ทางบริษัทก็จะจัดการให้
ค่ะ
เนาะจัดการให้ สิ่งสำคัญที่สุดที่จะได้ก็คือผมต้องการใช้ใบมอบอำนาจครับเอกสารต่างๆนะครับผมก็อยู่ในมือหมดแล้วและผมก็จะคุยกับเพื่อนที่ทนายด้วยกันนะครับหลายๆท่านที่เป็นเพื่อนผมแล้วก็เอกสารอยู่ในนี้หมดแล้วครับเนาะ ถามว่าภรรยาเขาฉลาดมากครับเขาไม่ให้ใบเสียชีวิตมาเลยผมต้องขอใหม่นะ
ค่ะ
เดี๋ยวผมขอให้ไม่เป็นไรนะครับผม
ค่ะ
ใบเสียชีวิตเนี่ยใบมรณะของสามีคุณผมขอให้แล้วกันนะครับแล้วก็
ค่ะ
ถามว่าคุณได้อยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ไหมคุณไม่ได้อยู่นะครับผม
ค่ะ
คุณต้องกลับ
ค่ะ
เพราะคุณอยู่ที่นี่ไม่ครบ3 ปี
ค่ะ
นะครับผมไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้
ค่ะ
ได้เงินแม่ม่ายไหมคุณอายุยังน้อย
ค่ะ
คุณไม่ได้เงินแม่ม่าย
ค่ะ
คุณได้เงินแค่ pension เฉยๆกับเงินประกัน
ค่ะ
ชีวิตของคุณผมคิดว่าก็คงพอที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
ผมจะเดินเรื่องกับเมืองไทยคุณนะครับผมจะเดินเรื่อง
ค่ะ
ทรัพย์สมบัติที่คุณมีอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์
ค่ะ
ผมจะเดินเรื่องเกี่ยวทางย้ายนะครับให้คุณกลับอยู่เมืองไทยทุกอย่างหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับผม
ค่ะ
กรณีนี้ก็เต็มที่เพราะคุณมีลูก2คนตอนแรกผมก็กะว่าราคาประมาณนี้
อืม
พอเราไม่เห็นปุ๊บเราเรียกเยอะไม่ได้แล้วเพราะว่าเราต้องเรียกน้อยๆนะครับเพราะว่า เขาไม่มีจริงๆนะครับก็ช่วยๆกันไปนะครับส่วนที่
ค่ะ
เราทำได้ก็ช่วยเขาจริงๆนะครับ
ค่ะ
ผมแนะนำว่าถ้าเขาเข้ามาถ้าสมมติว่าเมียเก่าเขาเข้ามาคุณไม่ต้องให้เข้าแล้ว
ค่ะ
บอกว่าฉันไม่ต้องการให้คุณเข้ามา
ค่ะ
นะครับถ้าเธอต้องการเนี่ยเธอก็ไปฟ้องเอาแล้วแต่
ค่ะ
ถ้าพูดงั้นเนี่ยเธอไปฟ้องเอาไม่ต้องเข้าบ้าน
ค่ะ
แล้วเขาไม่มีสิทธิ์ที่ว่าไปแจ้งความให้คุณนะครับไปแจ้งความว่าคุณผิดกฎหมายคุณไม่ได้ทำผิดนะ
ค่ะ
เพราะว่าคุณไม่ได้ฆ่าใคร
ค่ะ
นะครับคุณมีสิทธิ์อยู่ที่นี่อยู่จนกระทั่งเรื่องจบเรื่องแล้วผมก็จะเดินเรื่องให้ลูกคุณกับคุณกลับเมืองไทย
ค่ะ ค่ะ
เพราะยังไงก็ต้องกลับอยู่แล้ว
ค่ะ
ทางตำรวจว่าคุณอยู่ที่นี่ไม่ครบ3 ปีนะแล้วก็ยังอยู่ไม่กี่ปีนิดเดียวนะกี่เดือนนะ
ค่ะ ค่ะ7 เดือน
7 เดือนก็ต้องกลับเมืองไทยอายุน้อง
29ค่ะ
29เพราะตามกฎหมายน่ะต้อง45ขึ้นไปถึงจะได้เงินแม่ม่ายต้องครบ5 ปีขึ้นไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ต้องบอกไปก่อนน้องไม่ได้อะไรน้องได้แค่เงิน สะสมนะครับคือเงิน pension กับเงินประกันชีวิตที่ได้นะครับส่วนทรัพย์สมบัติในบ้านนี้จะบอกไปก่อนว่าทางที่คนจะดูแลก็คือ Erbschaft คือนะกรมมรดกที่เขาจะดูแลอยู่แล้วว่าใครจะได้เป็นไงบ้างลูกจะได้เท่าไหร่นะครับเมียเก่าจะได้เท่าไหร่คุณได้เท่าไหร่
ค่ะ
คนนี้เขาเป็นคนดูแลไม่ใช่ผมไม่ใช่เมียเก่าไม่ใช่คนอื่นนะครับหน่วยข้าราชการเป็นคนดูแลนะอันนี้ก็ฝากเตือนด้วยนะครับสำหรับ FC ที่เข้ามาชม บทเรียนนะกันนะครับ ตอนนี้ถามก่อนสบายใจขึ้นไหม
สบายใจขึ้นค่ะ
โอเค นะสบายใจขึ้นนะแล้วก็ถ้ามีปัญหาเนี่ยผมก็จะเอานี่ทั้งแฟ้มไปนะครับ FC ครับดูนี่ทั้งแฟ้มเลย อยู่ที่มือผมครับทั้งสองแฟ้มที่ผมต้องไป ผมจะ เดินเรื่องเกี่ยวกับเอกสารต่างๆนะครับเช่นใบบ้านอะไรต่างๆว่าคุณจะไม่อยู่ที่นี่แล้วผมจะติดต่อทางตำรวจว่าคุณจะกลับเมืองไทยด้วยไม่อยู่ที่นี่แล้วเพราะไงก็อยู่ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แล้วก็เลขที่บัญชีไทยเนี่ยคุณต้องหาผมด้วยนะ
ค่ะ
เขียนมาทาง Facebook
ค่ะ
Messenger ผมจะได้เขียนไปทางนั้นว่าเลขที่บัญชีโอนเข้าที่เมืองไทยให้คุณ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนเรื่องธนาคารเดี๋ยวไงผมจะติดต่อให้ทางธนาคารให้นะครับเพราะว่าใบธนาคารผมก็
ค่ะ
ผมคงเอาไปแฟ้มทุกอย่างไปไม่ได้คุณต้องไม่งั้นคุณต้องไปที่บาเซลนะสักวันหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ประมาณอาทิตย์หน้าไปหาผมสักนิดหนึ่งนะครับผม
ค่ะค่ะได้ค่ะ
ส่วนเรื่องเกี่ยวว่าคุณยังไม่ได้เงินจากบริษัทผมจะคุยกับบริษัทให้
ค่ะ
ว่าขอให้เขาโอนเข้าบัญชีคุณมีเลขที่บัญชีสวิตเซอร์แลนด์ไหม
มีค่ะมี
ผมจะคุยทางบริษัทให้เขาโอนว่าคุณต้องจ่ายค่าบ้านอะไรต่างๆเพราะผมเห็นแล้วค่าบ้านก็ยังไม่จ่ายค่าประกันก็ยังไม่จ่ายอะไรต่างๆนะ
ค่ะใช่ ค่ะ
ก็ต้องรีบร้อนนะครับเพราะว่าผมคิดว่าไม่มีใครมาช่วยคุณหรอก
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ก็ประมาณนี้ก็ฝาก FC ทุกท่านครับที่รับชมรับฟังแล้วก็เป็นอุทาหรณ์ว่าถ้าสามีของตัวเองเสียชีวิตจะถามว่าสามีคุณเสียชีวิตเพราะอะไร
หัวใจวายค่ะ
นะ เราไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นใน FC นะครับมันจริงๆวันนี้ผมก็มีงานเยอะนะแต่ว่าเมื่อน้องก็โทรมาด่วนผมก็โอเคเดี๋ยวผมมาที่นี่เลยก็ต้อง cancel งานผมทุกอย่างหมดเลย
ค่ะ
นะครับก็มาช่วยเหลือคุณนะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคนะมีอะไรถามอีกไหม
เออไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีสบายใจยัง
โล่งแล้วสบายใจแล้ว
เมื่อกี้หลานบอกว่าดีใจมากเลยกลับเมืองไทยละ
ใช่
ฮะเนาะ
เพราะว่าเขาอยู่นี่เขาก็กดดันของเขาอยู่เหมือนกันยิ่งแต่เขามาตอแยบ่อยๆลูกก็ยิ่งเครียดเหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่ต้องสนใจใครนะครับผม
ค่ะ
ใครจะเข้าบ้านของคุณไม่ต้องเปิดนะครับ
ค่ะ
เท่านั้นเข้ามาเคาะก็เรียกตำรวจเลย
ค่ะ
คุณพูดภาษาอังกฤษเป็นอยู่แล้วก็บอกเนี่ยเข้ามากวนฉัน
ค่ะ ค่ะ
โอเคไหม
โอเคค่ะ
แล้วก็นามบัตรผมให้ไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ทุกอย่างอยู่ในมือคุณหมดแล้ว
ค่ะ
ก็จะเดินเรื่องผมเริ่มเดินเรื่องพรุ่งนี้เลย
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับเมื่อกี้ก็คุยกับเพื่อนทนายเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ คงไม่มีอะไรมากนะไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโตนะครับมันเรื่องธรรมดาแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราต้องช่วยคุณ นะครับแล้วก็เงินที่คุณได้มีสิทธิ์ก็คือเงิน
ค่ะ
pension กับเงินประกันชีวิตที่คุณได้ส่วนที่เหลือแล้วเดี๋ยวทางเราจัดการให้นะครับผม
ค่ะ
เนาะโอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับแล้วก็ขอบคุณ FC ทุกท่านครับกรุณาแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับสำหรับคนไทยที่อยู่ในต่างแดนที่ยังไม่รู้เรื่องนะครับก็พยายามติดตามผมตลอดครับมันเป็นความรู้ที่ดีสำหรับ FC ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ